ตัดภาพไปยังทุ่งหญ้านิรนามที่แห้งแล้งและรกร้าง ท้องฟ้าเป็นสีเทาและมองไม่เห็นแสงแดด ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะใบหน้าของกลุ่มผู้อมตะ ที่นี่มีผู้อมตะมารวมตัวกันมากกว่า10คน ความสนใจของทุกคนอยู่ที่คนสองคน ชายในชุดคลุมหนังสีน้ำตาล เข็มขัดหนังสีแดง และรองเท้าหนังสีดำมีใบหน้าธรรมดา แต่ไม่มีผู้ใดเพิกเฉยต่อเขา เพราะเขาคือจักรพรรดิอมตะซูตู ฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้อมตะหญิงที่สวมหน้ากากครึ่งหน้า ดวงตาของนางสดใส คิ้วแหลม และปลดปล่อยกลิ่นอายที่ทรงพลังออกมา นางคือเทพธิดาจันทมิน ผู้อมตะที่ท้าทายผู้คนมากมาย และไม่เคยพ่ายแพ้ตั้งแต่นางปรากฏตัวขึ้น สำหรับตัวตนที่แท้จริงในฐานะไหลั่วหลันมีผู้อมตะเพียงไม่กี่คนที่รู้ ไม่นานมานี้ไหลั่วหลันเอาชนะหนึ่งในสมาชิกที่โดดเด่นที่สุดของเผ่าหลิว หลังจากนั้นนางก็ท้าทายซูตู ซูตูตกลงโดยไม่ลังเล เมื่อข่าวการประลองแพร่กระจายออกไป ผู้อมตะภาคเหนือให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ตอนนี้ถึงเวลาสำหรับการต่อสู้ของทั้งสองแล้ว ซูตู ในที่สุดเจ้าก็มา เจตจำนงแห่งการต่อสู้ในดวงตาของไหลั่วหลันลุกโชนขึ้น การต่อสู้บนเส้นทางความแข็งแกร่ง ข้าตั้งตารอสิ่งนี้อยู่ ซูตูตอบอย่างมีความสุข ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ข้าก็จะเชิญเจ้ามาที่เผ่าซูของข้าในฐานะแขก เราสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่ง ไหลั่วหลันก่นเสียงเย็น ซูตู ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานานแล้ว แต่หากเจ้าต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มันต้องดูว่าเจ้ามีคุณสมบัติหรือไม่ ซูตูยิ้ม เชิญลงมือ ไหลั่วหลันทะยานร่างขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างไม่ลังเล ทูตมนุษย์บนเส้นทางความแข็งแกร่งจำนวนมากพุ่งลงมาจากก้อนเมฆและตรงเข้าหาซูตูราวกับอุกกาบาต ซูตูเงยศีรษะขึ้นและล่าถอยออกไปทันที หลังจากสร้างระยะห่างออกมา เขาผลักฝ่ามือทั้งสองข้างออกไป บึ้ม พลังมหาศาลระเบิดทำลายทูตมนุษย์บนเส้นทางความแข็งแกร่งของไหลั่วหลันราวกับฟองสบู่ ซูตูผลักฝ่ามือออกไปอีกครั้งเพื่อขจัดเมฆสีดำและเผยเห็นท้องฟ้าที่สดใส ไหลั่วหลันที่ซ่อนตัวอยู่ถูกเปิดเผยเช่นกัน แต่ท่าไม้ตายของไหลั่วหลันพร้อมใช้งานแล้ว นางยกหมัดขึ้นเหนือศีรษะก่อนจะกระแทกลงไปอย่างทิศทางของซูตู อากาศถูกบีบอัด เงาหมัดขนาดใหญ่มาถึงด้านหน้าของซูตูอย่างรวดเร็ว ซูตูยกแขนทั้งสองข้างคืนเพื่อป้องกันการโจมตี ปั้ง เขาถูกบังคับให้ล่าถอยออกไป100 ก้าวแต่เขาไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น ไหลั่วหลันไม่แปลกใจ นางยังโจมตีอย่างไม่หยุดยั้ง ซูตูปิดกั้นการโจมตีของนางซ้ำแล้วซ้ำอีก และตอบโต้เป็นการชั่วคราว ทั้งสองต่อสู้กันและใช้การโจมตีระยะไกล ช่างน่าตื่นเต้นนัก ผู้ใดจะคิดว่าผู้อมตะบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งจะมีวิธีการโจมตีระยะไกลที่โดดเด่นมากมายเช่นนี้ ปัจจุบันดูเหมือนเทพธิดาจันทมินและซูตูจะมีความสามารถที่เท่าเทียม ฮึม ยังเร็วเกินไปที่จะสรุป เช่าเหลาอูกล่าวเสียงเย็น ผู้อมตะบนเส้นทางความแข็งแกร่งเชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ระยะประชิด ตอนนี้พวกเขาใช้เพียงการโจมตีระยะไกลเพื่อตรวจสอบซึ่งกันและกันเท่านั้น ซูตูมั่นคงราวกับภูเขา ขณะที่ไหลั่วหลันแสดงวิธีการโจมตีระยะไกลที่โดดเด่นมากมายออกมา หลังจากต่อสู้มากกว่า10 รอบ ทั้งสองก็พุ่งเข้าปะทะกันตรงกลาง ตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างจริงจัง นี่คือการประลองบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งที่หาได้ยาก ผู้ใดที่ได้รับชัยชนะจะเป็นตัวตนอันดับหนึ่งบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งของภาคเหนือ ใน5ภูมิภาค ผู้อมตะบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งมีน้อยมาก หลังจากทั้งหมด เส้นทางความแข็งแกร่งเสื่อมถอยมานานแล้ว ก่อนที่ไหลั่วหลันจะปรากฏตัว ซูตู่ได้รับการยอมรับจากสาธารณชนว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแนวหน้าบนเส้นทางความแข็งแกร่งของ5ภูมิภาค เขามีชื่อเสียงค่อนข้างมาก การปรากฏตัวของไหลั่วหลันทำให้ผู้คนตกใจ และคิดว่าอาจมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเส้นทางแห่งความแข็งแกร่ง ภายใต้การจ้องมองของทุกคน ทั้งสองยังชกต่อยกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นซูตูหรือไหลั่วหลัน ทั้งสองไม่มีเจตนาล่าถอย พวกเขาต่อสู้กันด้วยความแข็งแกร่งที่แท้จริง การต่อสู้ระหว่างผู้อมตะบนเส้นทางความแข็งแกร่งอาจกล่าวได้ว่าเรียบง่าย มันไม่หรูหราเหมือนเส้นทางสายอื่น แต่หัวใจของผู้อมตะทั้งหมดกลับค่อยๆสั่นไหวมากขึ้นเรื่อยๆ แม้เส้นทางความแข็งแกร่งจะตกต่ำลง แต่ผู้อมตะบนเส้นทางความแข็งแกร่งก็ไม่ควรถูกมองข้าม หากข้าต้องต่อสู้กับซูตูหรือเทพธิดาจันทมิน ผลที่ตามมาอาจเป็นหายนะ การโจมตีแต่ละครั้งของซูตูหรือไหลั่วหลันทำให้เกิดเสียงดังและอากาศบิดเบี้ยว ข้อได้เปรียบของผู้อมตะบนเส้นทางความแข็งแกร่งคือความถี่ในการโจมตี ไหลั่วหลันและซูตูต่อสู้กันด้วยความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต หากข้าพบผู้อมตะบนเส้นทางความแข็งแกร่ง ข้าต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาเข้าใกล้ หมัดและเท้าของพวกเขาถูกปล่อยออกมาบ่อยเกินไป มันไม่เปิดโอกาสให้เราเตรียมท่าไม้ตาย หากไม่ใช้ท่าไม้ตาย ผู้ใดจะสามารถป้องกันการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ 10 กว่ารอบผ่านไปอีกครั้ง ซูตูค่อยๆ ได้เปรียบ แม้ไหลั่วหลันจะแข็งแกร่งและมีวิธีการมากมาย แต่ประสบการณ์ของนางยังด้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม เวลาในการฝึกฝนของนางน้อยกว่าซูตูมาก ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน ซูตูสามารถชิงความได้เปรียบจากไหลั่วหลัน ใบหน้าของเฉินเฉิง ยินอูชิว และคนอื่นๆ เริ่มเปลี่ยนเป็นน่าเกลียด ไม่ดีแล้ว ข้าต้องเสี่ยง สายตาของไหลั่วหลันกลายเป็นแหลมคม หากนางไม่เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ นางจะแพ้อย่างแน่นอน ไหลั่วหลันตะโกนเสียงดังและโจมตีซูตูด้วยความเร็วสูง แต่ซูตูเหมือนแนวปะการังที่ไม่สั่นไหว แม้คลื่นจะรุนแรงสักเพียงใด ไหลั่วหลันไม่แปลกใจ ขณะที่ซูตูป้องกันตัว นางรีบล่าถอยออกมาและเตรียมท่าไม้ตาย ซูตูยิ้มขณะพุ่งเข้าหานาง ไม่ เฉินเฉิงอุทานด้วยความตกใจ ทุกคนตระหนักว่าซูตูรอโอกาสนี้มานานแล้ว ซูตูระเบิดความเร็วพุ่งเข้าหาไหลั่วหลัน ไหลั่วหลันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหยุดท่าไม้ตายของนาง นางต่อสู้กับซูตูด้วยหมัดและเท้าอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้ นางจึงได้รับผลกระทบย้อนกลับจากการหยุดใช้ท่าไม้ตายกลางคัน ไหลั่วหลันถูกบังคับให้ปกป้องตนเอง ซูตูกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างสมบูรณ์ เสียงโห่ร้องให้กำลังใจดังขึ้น เสียงเหล่านี้มาจากสมาชิกเผ่าซู ฮึม อย่าดีใจเร็วนัก เทพธิดาจันทมินยังไม่ได้ใช้ไพ่ตายของนาง ผู้สนับสนุนของไหลั่วหลันแสดงออกด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ท่าไม้ตายอมตะพยัคฆ์ปีกทมิฬ พยัคฆ์สีทองดำสะบัดปีกบินเข้าไปหาซูตู ซูตูปิดกั้นพยัคฆ์ปีกทมิฬ แต่เขายังถูกส่งลอยกลับหลังราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ นี่คือไพ่ตายของเทพธิดาจันทมิฬ พยัคฆ์ปีกทมิฬ ผู้อมตะตะโกนด้วยความตื่นเต้น เชาเหลาอูกล่าวเสียงเย็น ท่าไม้ตายรอยสักสะดวกเกินไป มันอยู่บนผิวหนัง ผู้ใช้งานสามารถปลดปล่อยมันออกมาได้ด้วยหนึ่งความคิด เป็นเช่นนั้นจริงๆ ห่าวเจิ้นกัดฟันแน่น หากไม่ใช่เพราะสิ่งนี้ ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่ 1 ของเราคงได้รับชัยชนะไปแล้ว พยัคฆ์ปีกทมิฬมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ มันยากที่จะจัดการ สิ่งสำคัญก็คือ ไหลั่วหลันมีเวลารักษาอาการบาดเจ็บของนาง และสามารถกลับเข้าสู่การต่อสู้อีกครั้ง นางทำงานร่วมกับพยัคฆ์ปีกทมิฬได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งสองโจมตีซูตูจากด้านซ้ายและขวาพร้อมกัน ซูตูตกอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร ในไม่ช้าเลือดก็ไหลออกมาจากริมฝีปากของเขา อาการบาดเจ็บของเขาค่อยๆสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ทุกคนไม่เห็นความหวังที่ซูตูจะพลิกสถานการณ์ได้อีก พยัคฆ์ปีกทมิฬทำให้ไหลั่วหลันมีความได้เปรียบมากเกินไป เจ้าแพ้แล้ว ไหลั่วหลันตะโกน ขณะใช้ท่าไม้ตายหมัดแปดทิศ ซูตูถูกปิดล้อมด้วยหมัดเงาทั้งแปด ในเวลาเดียวกัน เงาดำก็พุ่งลงมาจากด้านบน มันคือพยัคฆ์ปีกทมิฬ ในช่วงเวลาวิกฤต ซูตูกลับหัวเราะเสียงดัง ในที่สุดข้าก็จับเจ้าได้ จากนั้นกำปั้นยักษ์บนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งก็ปรากฏขึ้น และคว้าร่างพยัคฆ์ปีกทมิฬเอาไว้ พยัคฆ์ปีกทมิฬดิ้นรนอย่างหนัก แต่มันยังถูกกำปั้นยักษ์จับกระแทกพื้น บึ้ม เสียงระเบิดดังขึ้น ฝุ่นควันลอยคละคลุ้งขึ้นสู่อากาศ ท่าไม้ตายอมตะปลดปล่อยความแข็งแกร่ง ร่างกายของซูตูขยายใหญ่ขึ้น และกลายเป็นยักษ์สูง 10 เมตร ร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงและพ่นไอน้ำออกมา ท่าไม้ตายอมตะสวรรค์พิภพรวมพลัง ซูตูยกแขนทั้งสองข้างขึ้น และประกบฝ่ามือของเขาไว้กลางหน้าอก การแสดงออกของไหลั่วหลันเปลี่ยนไป กลุ่มผู้อมตะอ้าปากค้าง พื้นที่รัศมี 1,000 ลี้ถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานไร้รูปลักษณ์ กลุ่มผู้อมตะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดาย พวกเขารู้สึกเหมือนแมลงที่ตกลงไปในน้ำมัน ท่าไม้ตายนี้ทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของพยัคฆ์ปีกทมิฬลดลงอย่างมาก การคุกคามของมันต่อซูตูลดลงจนถึงจุดต่ำสุด นี่คือท่าไม้ตายกึ่งเขตแดน ไหลั่วหลันกัดฟันแน่น ท่าไม้ตายของซูตูยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายของนาง ข้าไม่ต้องการใช้สิ่งนี้ ไหลั่วหลันก่นเสียงเย็นและกระตุ้นใช้วิญญาณอมตะบนเส้นทางความแข็งแกร่งของนางอย่างลับๆ นางยืมวิญญาณอมตะระดับ 7 ดวงนี้มาจากถ้ำสวรรค์นิรันดร มันเป็นแกนกลางของท่าไม้ตายที่เรียกว่า ความแข็งแกร่งที่สูญหาย ในช่วงเวลาสำคัญ ไหลั่วหลันกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายนี้ทันที คลื่นพลังงานพุ่งออกมาจากร่างของไหลั่วหลัน ซูตูเร่งหลบเลี่ยงแต่ไม่สำเร็จ หลังจากถูกโจมตีด้วยท่าไม้ตายนี้ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาต้องใช้ความพยายามมากขึ้น มากกว่า 50 ส่วน ไหลั่วหลันสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้ง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ทั้งสองติดอยู่ในทางตัน กลุ่มผู้อมตะต้องล่าถอยออกไป ไม่ว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร พวกเขาก็เป็นผู้อมตะระดับ 7 บนจุดสูงสุดของภาคเหนือทั้งคู่ ผู้ใดจะคิดว่าผู้อมตะบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งจะน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้ ข้าเกรงว่าพวกเขาจะสามารถท้าทายแม้แต่ผู้อมตะระดับ 8 ซูตู เทพธิดาจันทร์ทมิฬ พวกเขาเป็นเสาหลักบนเส้นทางความแข็งแกร่งในโลกยุคปัจจุบันอย่างไม่ต้องสงสัย กลุ่มผู้อมตะถอนหายใจกับตนเอง ณ จุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นซูตูหรือไหลั่วหลันที่ได้รับชัยชนะ คนทั้งสองก็ยังได้รับความเคารพและการยอมรับจากทุกคน การต่อสู้ระหว่างตัวตนที่เท่าเทียมทำให้กลุ่มผู้อมตะรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น และต้องการเห็นผู้ชนะคนสุดท้าย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ซูตูหัวเราะอย่างเต็มที่ ไหลั่วหลันกัดฟันแน่น แต่ไม่พูด นางตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้ง เหตุผลก็คือ ความแตกต่างด้านประสบการณ์การต่อสู้ ซูตูเหนือกว่าไหลั่วหลันในทุกรายละเอียด ไหลั่วหลันพยายามทุกวิถีทาง แต่ยิ่งนางต่อสู้มากเท่าใด นางก็ยิ่งเผยจุดอ่อนมากเท่านั้น เขาถูกโจมตีด้วยท่าไม้ตายอมตะความแข็งแกร่งที่สูญหาย แต่เขายังทรงพลังถึงระดับนี้ ไหลั่วหลันรู้สึกตกใจเล็กน้อย ซูตูแข็งแกร่งมาก แม้ไหลั่วหลันจะใช้ความพยายามทั้งหมด แต่นางก็ไม่สามารถล้มซูตู ตอนนี้นางทำได้เพียงคาดหวังว่าท่าไม้ตายอมตะความแข็งแกร่งที่สูญหายจะทำให้ซูตูเหนื่อย แต่ก่อนที่ซูตูจะเหนื่อย ไหลั่วหลันกลับกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบและตกอยู่ในอันตราย ไหลั่วหลันกัดฟันแน่น นางไม่เต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้ ในสถานการณ์เช่นนี้ นางทำได้เพียงเสี่ยงและพยายามเท่านั้น พยัคฆ์ปีกทมิฬคำรามและกระโดดเข้าหาไหลั่วหลัน ไหลั่วหลันก้าวไปข้างหน้าและรวมร่างกับพยัคฆ์ปีกทมิฬ นางกลายเป็นร่างมนุษย์ครึ่งสัตว์อสูร นี่คือวิธีการใช้ท่าไม้ตายรอยสักระดับสูง เมื่อผู้อมตะรวมร่างกับรอยสัก พลังการต่อสู้ของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอีกมาก ซูตู ถึงเวลาจบการต่อสู้แล้ว ไหลั่วหลันตะโกน ก่อนจะทะยานร่างเข้าหาซูตู ซูตูยกแขนขึ้น หมัดของไหลั่วหลันปะทะแขนของซูตู และส่งเขาลอยกลับหลังอย่างไม่สามารถควบคุม แต่ซูตูยังสามารถใช้เท้ากดลงบนพื้น และประคองร่างของตนเองเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ไหลั่วหลันกลับปรากฏตัวขึ้นเหนือศีรษะของเขาอย่างกระทันหัน ปัง ไหลั่วหลันโจมตีซูตูอีกครั้ง ปังปัง ปัง ปัง ไหลั่วหลันส่งหมัดออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง แผ่นดินสั่นสะเทือน ฝุ่นควันลอยขึ้นสู่อากาศ ความแข็งแกร่งของนางทำให้ผู้ชมหน้าซีด ท่านซูตู ท่านพ่อบุญธรรม ผู้อมตะเผ่าซูตะโกนด้วยความกังวล ไหลั่วหลันแข็งแกร่งเกินไป นางโจมตีโดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถตอบโต้ พอแล้ว เสียงของซูตูดังขึ้นมาจากหลุมลึก แต่ไหลั่วหลันไม่สนใจ นางยังชกต่อ ซูตูยอมรับความพ่ายแพ้แล้วงั้นหรือ อูกวงกล่าวด้วยความตื่นเต้น บางอย่างไม่ถูกต้อง นายท่านดูไม่ปกติ การแสดงออกของเฉินเฉิงเปลี่ยนไป เมื่อได้ยินถ้อยคำนี้ ทุกคนก็ตระหนักได้ว่าไหลั่วหลันดูเหมือนจะเสียสติไปแล้ว นางสูญเสียเหตุผลและเคลื่อนไหวด้วยสัญชาตญาณสัตว์ป่าเท่านั้น ผู้อมตะเผ่าซูมีความสุขกับเรื่องนี้ ยังมีความหวัง ยอดเยี่ยม ตราบเท่าที่ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งสามารถผ่านสิ่งนี้ เขาจะชนะ ท่าไม้ตายนี้ทรงพลังเกินไป หากมันล้มเหลว เทพธิดาจันทมิฬต้องเผชิญหน้ากับฟันเฟืองที่รุนแรงและอาจเสียชีวิต ในจังหวะนี้ร่างหนึ่งบินออกมา มันคือซูตู แต่สิ่งที่ซูตูทำกลับเหนือความคาดหมายของทุกคน เขาอดทนต่อการโจมตีอันบ้าคลั่งของไหลั่วหลันโดยไม่สนใจชีวิตของตน และคว้าไหล่ของนางเอาไว้ แรงสั่นสะเทือนถูกปลดปล่อยออกไป ขณะที่พยัคฆ์ปีกทมิฬถูกผลักออกจากร่างของไหลั่วหลัน ไหลั่วหลันฟื้นคืนสติ ขณะที่รูม่านตาของนางหดเล็กลง นางตกใจเมื่อพบว่าหมัดซ้ายของนางทะลุหน้าอกขวาของซูตู แต่ซูตูกลับช่วยนาง และป้องกันไม่ให้นางเผชิญหน้ากับฟันเฟืองจากความล้มเหลวของท่าไม้ตาย เพราะเหตุใด ไหลั่วหลันตะโกนอยู่ในใจ และพยายามหยุดยั้งพยัคฆ์ปีกทมิฬ หากซูตูถูกมันโจมตีในเวลานี้ เขาจะเสียชีวิตอย่างแน่นอน แต่พยัคฆ์ปีกทมิฬไม่อยู่ในการควบคุมของไหลั่วหลันอีกต่อไป ขณะที่ไหลั่วหลันคิดว่าซูตูกำลังจะตาย กลิ่นอายอันทรงพลังกลับปะทุออกมาจากร่างของเขา ท่าไม้ตายถูกปลดปล่อยออกมา พยัคฆ์ปีกทมิฬถูกส่งลงบนพื้นในการโจมตีเดียว กลุ่มผู้อมตะตกตะลึง การบ่มเพาะระดับ 8 ซูตูกลายเป็นผู้อมตะระดับ 8 ไปแล้วงั้นหรือ ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งของเราเป็นผู้อมตะระดับ 8 เขาเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใด ไหลั่วหลันจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง เพราะเหตุใด นางดึงมือออกจากหน้าอกของซูตูและวางไว้บนไหล่ของเขา ท่าไม้ตายถูกกระตุ้นใช้งาน มันไม่ใช่การโจมตี แต่ไหลั่วหลันกำลังรักษาอาการบาดเจ็บของซูตู ซูตูเผยรอยยิ้มด้วยใบหน้าซีดขาว ตั้งแต่เจ้าเริ่มท้าทายผู้คน ข้าก็สังเกตเห็นเจ้าแล้ว เทพธิดาจันทมิฬ แม้เจ้าจะไม่ท้าทายข้า ข้าก็จะท้าทายเจ้า เพื่อการต่อสู้ที่ยุติธรรม เพราะเส้นทางความแข็งแกร่งเงียบเหงามานานเกินไป การปรากฏตัวของเจ้าทำให้ข้ามีความสุข จงเดินบนเส้นทางสายนี้ต่อไป เทพธิดาจันทมิน ฟื้นฟูเส้นทางความแข็งแกร่ง ทำให้มันรุ่งโรจน์อีกครั้ง ซูตูกล่าวความปรารถนาของตนออกมา เมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่ส่องประกายของเขา ไหลั่วหลันกลายเป็นเงียบงัน พยัคฆ์ปีกทมิฬบินกลับมาหาไหลั่วหลันอีกครั้ง ไหลั่วหลันกลายเป็นเงียบงัน พยัคฆ์ปีกทมิฬกลับมาหาไหลั่วหลันอีกครั้ง ตอนนี้มันกลับมาอยู่ในการควบคุมของนางแล้ว พยัคฆ์ปีกทมิฬกลับมาเป็นรอยสักอยู่บนร่างของนาง ไหลั่วหลันมองซูตูอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะจากไป ก่อนจากนางกล่าวว่า ซูตู เจ้าชนะการต่อสู้ครั้งนี้ การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในโลกผู้อมตะของภาคเหนือ มันจบลงด้วยชัยชนะของซูตู แต่ผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้เกินความคาดหมายของทุกคน หลังจากทั้งหมด ซูตูกลายเป็นผู้อมตะระดับ 8 ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือเผ่าซู ชื่อเสียงของพวกเขาจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ในการต่อสู้ที่ดุเดือด ซูตูผนึกระดับการบ่มเพาะที่แท้จริงของเขา เพื่อต่อสู้กับเทพธิดาจันทมิฬอย่างยุติธรรม นอกจากนั้น เขายังไม่สนใจชีวิตของตน และช่วยชีวิตนาง บุตรบุญธรรมของเขาแนะนำให้จัดงานเลี้ยงฉลองที่ยิ่งใหญ่ และเชิญกลุ่มผู้อมตะเข้าร่วมเพื่อยกระดับชื่อเสียงของเผ่าซู วันต่อมา วังสวรรค์และถ้ำสวรรค์นิรันดรปล่อยข่าวที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าออกมา เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดฟื้นคืนชีพแล้ว ขณะที่ฟางหยวนกลายเป็นผู้อมตะระดับ 9 บนเส้นทางแห่งการหลอมรวม โลกตกสู่ความโกลาหล ผู้อมตะทั้งหมดตกตะลึงไปอย่างสมบูรณ์